สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมโค้ชอั้นครับผมจากช่อง Easy Man Trade แล้วก็ช่อง Elliott Wave ง่ายๆ by โค้ชอั้นนะครับวันนี้เรามาเจอกันวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:42 น.ตามเวลาประเทศไทย เนื่องจากไลฟ์มีปัญหาเราขออัดเป็นคลิปวิดีโอแผนการเทรดของวันอาทิตย์ส่งไปให้เพื่อน ได้ วางแผนแล้วกันว่ามุมมองของโค้ชอั้นเนี่ยมองกราฟทองไว้ยังไงบ้างนะครับเพื่อนจะได้ไปวาง position แล้วก็ ดูจุดเข้าจุดออกที่ได้เปรียบคนอื่นแล้วกันนะครับนะมา เรามาดูกันว่าตอนนี้มุมมองอ่ะ ถ้าเราดูภาพ day นะฮะ day แป๊บถ้าเรามองภาพ day เนี่ย จากที่เขาเทราคามาเมื่อวัน พฤหัสเนาะ Non-Farm เนาะแล้วก็ต่อด้วยวันศุกร์คิดว่ากราฟจะไม่วิ่งแต่ยังพอมีแรงที่จะมา support ทำให้กราฟ ดันราคาขึ้นมาเป็นแท่งเขียวได้ นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าชุดนี้ จะขึ้นได้เลยหรือเปล่า ผมก็มองว่าอาจจะยังไม่ขึ้นเลยนะเพราะน่าจะมีการพักฐานต่อ เนาะด้วยซับย่อย ABC ยังคิดว่าน่าจะลง C อีกขาหนึ่ง นะครับของปัจจุบันแล้วกัน นะครับด้วยเราเช็คราคานี่ ใช่ไหมผมกางไว้ตรงนี้ 61.8 เป๊ะเวอร์วังอลังการนะครับขึ้นไปดีดปุ๊บชนลงมานะครับเอาไม่ใช่โซนนี้นี่ขอโทษ โซนนี้ โซนที่เขาดีดขึ้นมาจาก ที่เขาเทราคาเนาะ นี่ ปึ้ง ลงมาตรงนี้ 61.8 พอดี นะซึ่งถ้าเขาไม่ผ่าน 61.8 ตรงนี้เราจะไม่มองว่าเขาขึ้นได้นะครับ ถ้าวันจันทร์เปิดมาปึ้ง ไม่ผ่าน 61.8 ตรงนี้ นะครับผมมองว่ามีโอกาสม้วนลงเป็นขา C ด้วยทำ A ทำ B แล้วก็ตาม C นะครับมุมมองเดิมนะครับที่เราวางแผนกันไว้เราก็ยังมองไว้อยู่แบบนี้ นะครับเดี๋ยว เราแชร์ไอเดียตรงนี้ก่อนคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะเชิงลึก ใน time frame ที่มันย่อยลงไปทีแต่ตอนนี้เราเห็นแค่เขามีการดีดราคากลับ นะครับขึ้นมา test ที่ 61.8 ของเทรนก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่า sub ย่อยภายในมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับ4ชั่วโมง เดี๋ยวเรากางแผนที่เลยละกันที่เรานับกันมานะครับ เรามองว่าตรงนี้ จบได้หรือเปล่า นะครับ เนี่ยราคาที่เขาเทลงมาตรงนี้ จบจริงไหม ไม่รู้ นะครับ เขาอาจจะพักฐานเคลื่อนที่ต่อแล้วก็ลงต่อก็ได้เหมือนคุณวินนี่ที่ให้ไอเดียไว้นะครับว่าอาจจะเป็น ABC ต่อก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราไม่รู้เรารู้แต่ว่าเทรนที่เขาดีดกลับขึ้นมาเนี่ยมีความรุนแรงเนาะเขาเคลียร์ high ตรงนี้ได้ยืนเหนือ high นี้ไม่ได้แล้วกำลังย่อ นี่ต้องเอาเทรนนี้ขอโทษ มันต้องเป็นเทรนนี้ ต้องเป็นเทรนนี้แล้วเขากำลังย่ออยู่นะครับ แล้วซึ่งมันเป็นการย่อเพื่ออะไร มันย่อด้วยซิกแซกผมมองว่าไม่น่าจะเก็บของไปได้ไกลชุดนี้อาจจะกลายเป็นการพักฐาน นะ ของ เทรนก่อนหน้าคือเทรนนี้ นี่ก้อนนี้ นะ ชุดนี้กลายเป็นการพักฐานของเทรนก่อนหน้าเพราะโครงสร้างตรงนี้มันดูเป็นซิกแซก ซึ่งเป็นบริบทของการทิ้งของเนาะ พอเขาทิ้งของมันไม่ได้บอกนัยยะของเขาว่าเขาจะขึ้น เราก็อาจจะประเมินเริ่มมีเขาลางว่า ชุดนี้อาจจะแปลงร่างกายเป็น triangle จริงๆก็ได้ นะครับเป็น triangle ยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะว่า time frame ใหญ่มันเคลื่อนที่ด้วยอะไรแต่เนี่ย บริบทมันไม่ได้ส่งให้เกิดเป็นเทรนรอบใหม่ไปไกลๆไง เพราะฉะนั้น ชุดนี้อาจจะพักฐานนะทำ A ตัวนี้อาจจะเป็น wave หนึ่งที่เราตาม wave หนึ่งที่เราตามอาจจะกลายเป็น A ก็ได้ เนาะย่อมาตรงนี้ซิกแซกทิ้งของมาตรงนี้กลายเป็น B แทน ดีดกลับไปขึ้นไปเป็น C 5 ขา กลายเป็น C แล้วทุบลงก็ได้ นะครับลงลึกกว่าเดิม ก็ได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสยืดเยื้อต่อด้วยภาวะข่าวต่างๆ ที่เรา ก็คาดการณ์ไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ เจ้ายักษ์ใหญ่เขาคิดอะไรอยู่เขากำลังทำอะไรอยู่ นะครับ สงครามภูมิศาสตร์จะจบหรือยังประเทศนู้นกับประเทศนี้ เคลียร์กันได้หรือเปล่าถ้าเคลียร์กันไม่ได้แสดงว่ากราฟมีโอกาสยืดเยื้อต่อ นะครับความผันผวนของกราฟทอง ก็ยังคงมีต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นรูปแบบนี้เราก็อาจจะเล่นในมุมมองที่มันสั้นลงนะครับอาจจะไม่ได้ถือยาวในระยะนี้นะครับถือเป็นรอบๆเป็นรอบสวิงนะครับรอบสวิงยังไง ขึ้นให้ครบ5ขาขึ้นให้ครบ10อะนะขึ้น ครบ10จบ นะครับ จบแบบสั้นๆเนาะถือว่าสั้นไหมสำหรับสาย Elliott Wave ก็สั้นอยู่นะแต่ สำหรับสาย scalping ผมว่าก็ยังมันถือว่ายาวสำหรับ scalping อ่ะแต่สำหรับ Elliott Wave ผมมองว่ามันสั้นนะครับมันไม่ได้เป็นเทรนใหญ่ๆนะครับเราก็รอจบเทรนหนึ่งรอบและตรงนี้พักฐานอีกเทรนหนึ่งเล่นเก็บกำไรแบบนี้ จบเทรนเปลี่ยนเทรนเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนสถานะขึ้นเทรนขาขึ้นจบเทรนขาขึ้นจบพักฐานเก็บกำไรพักฐานเดี๋ยวเปลี่ยนไปเล่นเทรนขาขึ้นต่อแค่นี้เราต้องเล่นสลับรอบเทรนละรอกันยาวๆไม่น่าจะเกิดผล นะครับไม่น่าจะได้กำไรลากยาวขนาดนั้นเดี๋ยวจะ โดนหน้าทุนก่อนขึ้นไปไกลแต่ย้อนกลับมาโดนหน้าทุนได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นการพักฐานเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ายังพักฐานยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรากำลังต้องตามต่อ นะครับ ไหนดูซิลบ indicator ออกให้หมดก่อน นะครับเราก็ตาม นะ ใน time frame 4 ชั่วโมงเห็นไหม เทรนขาขึ้นจบแล้ว1 2 3 4 5เราก็ตามอย่างเงี้ย1 2 3 4 5แล้วเทลงมาตรงนี้เป็น A แล้วตัวนี้กำลังขึ้น B ต่อก็ได้ A เพียวๆเลย เนาะซับย่อยเป็นยังไงไม่รู้อันนี้ อาจจะเป็น ทำ A A น้อย B น้อย C น้อย A B แล้วขึ้น C ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งแล้วจบแล้วก็ลงก็ได้ นะครับหรือ ไปแกะซับย่อยดูว่าตรงนี้มันอาจจะกลายเป็น สัก2 ชั่วโมง ที่เราตามกันมานะครับ ตรงนี้ไม่เห็นซับเนาะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวย่อยลงไปดูอีกหน่อยสิ ที่เราตามกันมาอย่างเงี้ย1 2 3 4 5และชุดนี้ กลายเป็น A B C ของอาจจะเป็นของ A เองก็ได้นะหรืออาจจะเป็นของ อันนี้ A ใหญ่ แล้วเนี่ยเป็น B ใหญ่แล้วเนี่ยกำลังทำ C ใหญ่ลงมา เพื่อนเห็นภาพไหม ตัวนี้เป็นซับย่อย ทำ A ตรงนี้ทำ B แล้วเนี่ยขึ้นเป็น C แล้วก็จบ B จบ B แล้วเนี่ยกำลังทำ C นะครับลงมาทำ C ลงมาทำ C เพราะนั้นเราอาจจะตามขา C แล้วจุดที่สำคัญนะครับ จุดที่เราบอกว่ามันเป็นจุดเบรกเนาะ ว่าจุดเบรก ที่จะบอกยืนยันว่าตัวนี้จะเป็น C ต่อไหม สิ่งที่เราจะตาม C ชุดนี้ จะให้น้ำหนักเป็น C อยู่หรือเปล่า มันต้องมีไง นะครับ มีตรงไหน มีก็คือส่วนที่มันเป็น High เดิม เพราะฉะนั้น ส่วนที่มันจะต้องชี้วัดให้เราตาม จะตาม C ต่อไม่ตาม C สองก็คือ นี่ High เดิมของเขาราคานี้ นะครับ ถ้าเขาเป็นเทรนขาลงทำ1ทำ2ทำ3ทำ4ทำ5เพราะฉะนั้น C ที่เราจะตามชุดนี้ ห้ามทำ new high ห้ามทำ high ใหม่ โอเคไหม นี่คือจุดที่เราจะประเมิน แต่ถ้าเกิดเขาทำ high ใหม่ขึ้นไปได้ แสดงว่า B อาจจะยังไม่จบก็ได้นะ ชุดของ B ที่เลื้อยขึ้นมาตรงนี้ อาจจะเป็น B ยังไม่จบ อาจจะขึ้นไป retest อีกขาหนึ่ง นะ รูปแบบ triangle ได้ไหม เก็บเป็น triangle แทน A ใหญ่ B ใหญ่จบแล้วก็ลง C อีกขาหนึ่งได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับเรามอง sub ย่อยเนาะ คือเอาแค่พอ สังเขปนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามากกว่านี้ลง YouTube มันอาจจะดูไม่ค่อยจะไอ้นี้เท่าไหร่ เอากระชับกระชับ นะครับสัก 15 นาทีกำลังพอดี อันนี้คือมุมมองแรกเนาะ ถ้าเกิดเขายังลงต่อ แล้วเดี๋ยวภาพรวมมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ภาพรวมเราก็มาประเมินต่อได้นะ ดูใน day ซิ ถ้า day ภาพใหญ่เนี่ย มันจะเกิดภาพเหตุการณ์อย่างนี้ได้ไหม ทำ A ใหญ่ B ใหญ่ แล้ว C ยังไม่จบตรงนี้ เดี๋ยวชี้ซับย่อยให้เห็นเลยดีกว่า ได้ไหม แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็น triangle น่ะ เดี๋ยวรอ BD นะเดี๋ยวรอ D ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะที่ผมบอกว่า B ชุดนี้ เขาไม่ได้เป็นคลื่นเขาไม่ได้เก็บของมาในลักษณะที่จะเกิดเป็นเทรนไปไกลๆนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเข้าใจแรงซื้อแรงขายและบริบทของเขาอะ ว่า B อะเขาดูเป็นลักษณะทิ้งของเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะพักฐานดีดไปไม่ไกลแล้วก็ทุบลงมาทำอีกขาหนึ่งก็ได้ นะครับเพื่อนก็ต้องติดตามดูนะใจเย็นๆแล้วค่อยเทรดดูให้ชัดเจน นะครับ ว่าตรงนี้ตามซับย่อยตรงนี้ ถ้าภาพใหญ่อาจจะเป็น A ทำ B เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน อาจจะเป็น A B เดี๋ยวขึ้น C ใหญ่เพื่อจบ B ตรงนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยว ลง C อีกรอบหนึ่ง ก็ได้นะเพราะฉะนั้น ซับย่อยมันส่งเสริมมาให้เห็นแบบนี้ ผมก็ประเมินไว้แบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนลองไปแชร์มุมมองแล้วก็ลองเขาเรียกว่าลองหาไอเดียดูนะครับ นัยยะคือผมบอกอย่างนี้ว่า นัยยะของคลื่นซับย่อยภายในอ่ะไม่ดูแล้วมันไม่ได้สนับสนุนให้เกิดเป็นเทรนโครงสร้างใหญ่ไง นะครับผมก็เลยต้องมา